สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับผมกับผมนะฮะกี้ไวเจคนเดิมเพิ่มเติมคือ Minecraft Mini Game นะครับผม โอเค ก็ภาคแรกเนาะ นะครับผม โอเค อะไรวะ ช่างเถอะนะครับ อย่างนี้ต้อง เป็นภาคแรกเราก็ต้องเอาดาบแป๊บหนึ่งนะ ดาบอะไรดี เอาชุดเกราะดีกว่านะครับ ชุดเกราะ ชุดเกราะอะไร เอานี่แล้วกันนะ โอ้ยชุดเกราะนี่ ปั๊บ โอเค อัดยัง อัดแล้ว ปั๊บ โอเคนะครับ เหล็ก ผมจะเฝ้าฐานเองนะครับ หรือว่าไปลุยดี ไปฟาร์มของ เอาเปล่า ไม่รู้นะ เดี๋ยว เหล็ก ปั๊บ ได้4อันเลย ดีครับ ต่อไปก็เอา ปึ๊บ โอเค นี่ดาบมาแล้วฮะ ลุยดีไหม ตายเป็นตายฮะ ผมไม่เคยเล่นเซิร์ฟนี้เลย เราต้องแอบนะฮะ เราจะคุ้มกันตรงนี้ไว้นะครับ เพื่อไม่ให้ใครมานะฮะ ผมจะคุ้มกันเซิร์ฟ โอ้ยไม่ใช่ คุ้มกัน บ้านเรานะครับ ก็คุ้มกันตลอด โอ้ยมีคนเห็นอยู่ครับ มีคนกำลังมาครับ ทำไงดีวะ นี่ไง ไอ้นั่นกำลังมาครับ ปึ๊บ เฮียนมาแล้ว มันเตรียมพร้อมตีผม ผมก็ต้องตีมันไปก่อน ตูม ตายฮะ มาแล้วไอ้นี่มัน มานะครับ คึกคักครับ คึกคัก มาดิ เดี๋ยว เฮ้ย เดี๋ยว อย่าตื่นเต้นนะ อย่าตื่นเต้น มีใครข้างหลังกูไหม ไม่มีครับ ฟาร์มครับฟาร์ม โอ้โห ทองครับทอง ทองล้วนๆ เหี้ยอย่าติด ไม้อย่าติดดิ ใจเย็น อย่าติด อย่าเพิ่งมา ฟาร์มทองกันนะ เฮ้ย อย่าปักดิ อย่าติดบั๊ก ไม่เอา กูไม่ชอบบั๊ก ชิบหายแล้วครับ มีคนมาครับ มีคนมา ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว เราอยู่สีไหนเงิน อย่าติดดิ อย่าติด โอ้ย มีบล็อกให้กูผ่านไหม ชิบหาย โอเคครับ เอ้ย กำ What <laughs> ไอ้เหี้ยแม่งฟาร์ม ไม่ไหวเลยครับ ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้ว ค้าง กระตุกกระตุกนิดนึงนะ โอ้ย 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 คราวนี้คือเขิมนะฮะ ไม่เอาแล้วฮะ ปั๊บ ลุยแล้วฮะ อย่างลุยอย่างเดียวครับ ไม่มีใครตีกันได้เลย ลงฮะ ไอ้เหี้ยนี่มาอีกเหี้ยเลยนะ ตาย ตกตายละมึง ช่างหัวแม่มันฮะ อุ้ย พูดไม่สุภาพนะฮะ มาแล้ว มาแล้ว ปั๊บ ลบ ว่าอีสัตว์ตีกูครั้งเดียวตายห่าเลยฮะ กระตุกกระตุก ช่างเหอะนะฮะ มันรู้ได้ไงว่ากูมาวะหรือว่ามันเห็นชื่อกูโอ้โห เหล็กเหล็กเยอะ ไปไกลอย่าคุ้มกันให้ หรือไล่ทีมเจ้าของอะ เอา ดาบครับ เหล็กไอ้สัตว์เหล็กกู เออเอาอะไรดีวะ ขอเหล็กขอเหล็ก ขอเหล็กนั่นแหละ เอามาอีก ดีมาก แล้วก็เอา นี่ไงครับเจอแล้ว แวบครับได้แล้วครับไปแล้วครับอ้าวเจอเหล็ก ป๊บกินนะกินนิดนึง ลุยแล้วครับ มาไหมมา บอกว่ากูกากมากเลย บอกกูลุยเลย มาดิมาดิมาดิ เฮียติดเฮียอะไรวะเนี่ย อ้าวเจอเหล็ก ป๊บ ลุยลุยดีไหม ไอ้นี่มันเห็นฮะ เดินกลับหลังฮะ เฮียเฮียเฮีย เฮียกูติด มาดิมาดิ มาดิ ลุยแม่งเลยไป ลุย ลุย ตี หนีแล้วมึง แหลกว่ะแหลกแหลกตายไหม ตายไหม ใครไว้เนี่ย บุกแม่งไง สีแดงครับ เอาทองครับเอาทอง เอาเหี้ย อ้าว ของโปรดฮะ มาแล้วครับของโปรด แถวนี้ไม่ดีเลยกระตุกบ่อยมาก โอ้โห มากูคุ้มกลางฮะ อยู่กลางฮะ แต่ว่าแต่ทำไมต้อง แล้วกูจะออกยังไงอะเนี่ย ขึ้นไม่ได้วะแม่งกูลืมเอาบล็อกอุ้ยเหี้ยกระตุกอีกอะ โอ้ยเหี้ยเอ้ยกระตุกปล่อยจังเลย ตายอีกซะละกู เอาเข้าไป เอาเข้าไป แม่งต่อหน้าคนดู ไอ้ห่าเอ้ย จึ๊บ ไอ้สัตว์เหี้ยอะไรวะ โว้ยแค่นี้มึงก็ติดเนาะ อย่านะอย่า ไอ้ห่าเอ้ย โอ้โหมึงไม่เอาเหรอเนี่ย มีตั้งเยอะตั้งแยะไม่เอาไอ้บ้าโอ้โหเสร็จกูหมดเลย โอ้มาอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้วโป๊ะ อะไรอะไรขอดูหน่อยของอ่ะ ปึ๊บ ปั๊บ เอา ปึ๊บเอานี่เอานี่เอานี่ แล้วก็เอา นี่ฮะ ต่อมาก็เอา pickaxe ฮะ pickaxe pickaxe ชุดหนึ่ง แล้วก็ดาบครับ ดาบชุดหนึ่ง โอเคเรียบร้อย ปึ๊บปึ๊บบล็อกครับบล็อกเอาบล็อกด้วย เผื่อลืม ไม่เอาบล็อกกลับบ้าน โอเคบล็อกเท่านี้ก็จบอ้าว นี่จะจบตอนไหนวะเนี่ย โอ้โห นี่เมมเต็มหมดแล้ว เมมเต็มแล้วมั้งเนี่ยป่านนี้เนี่ย โอ้โห นานสัตว์เลยอะ นี่จะนานไปถึงไหนวะเนี่ย กี่ชั่วโมงวะเนี่ย จะเอาอะไรดีวะ อาหารไหม อาหารครับ สำคัญ ไปต่อ กล่อง ไฟแช็ก เดี๋ยวไฟแช็ก ไฟแช็กไปทำอะไรวะ ไฟแช็กใช้อะไรวะ เดี๋ยวดูแบบ ไฟแช็กใช้ โอ้โหใช้ทอง บันไดใช้อะไร โอ้โหแต่ละอัน อุ้ยเหล็ก โอ้มีอะไรยิงฮะยิงกูได้เหรอมึง เอากล่องนะฮะ กล่องไม่มีว่ะ ดูกล่องนี่ต้องใช้เหล็ก กล่องใช้เหล็ก ปั๊บ ของเก็บของไว้ครับ สีเขียวมาฮะ อะไรมึงอะไร มาดิ อะไร เราว่าสีอื่นนะ มาดิ เก็บของก่อนนะ ปั๊บ ปั๊บ ปั๊บโอเค มาดิ อ๋อมันเพิ่มขึ้นมันเพิ่มขึ้น มีคนลุมเยอะ เหล็กกูขอแล้วกัน ปั๊บปั๊บ ไม่ เงียบแป๊บ โอ้ยห่าเอ้ย กูเกลียดมึงมากเลย มีคนมาบุกกูมากเนี่ย